สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ
ค่ะ
กับรถ2คันวันนี้เป็น SUV นะคะ
ใช
เป็นรถครอบครัว
่ ถูกต้องค่ะพี่เต๋าสำหรับคันนี้เลยอ่ะคันแรกเลยนะคะ
นะคะ
คันนี้นะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหารถเนาะ Honda Freed นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.5 ตัว E เนาะ
ค่ะ
ปี 2012 ต้องบอกว่าราคาเปิดพิเศษจริงๆ พี่เต๋า
ค่ะ
449,000 บาทในราคาไร้สดนุ้ยกับพี่เต๋า
ว้าว ค่ะ
อ่ะเรามาดูรายละเอียดของ detail คันนี้นิดนึงจากพี่เต๋า
สวยมากเลยนะคะ
ใช่
คันนี้นะคะจะมีชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย
ใช่ค่ะ ชุดแต่งรอบคัน
สีจะเป็นสีขาวมุกน้องนุ้ย
ใช่
นะ
อ่ะแม็กเป็นยังไงบ้างคะพี่เต๋า
แม็กจะเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ตัวนี้ยางใหม่เลยนะน้องนุ้ยแม็กจะเป็น
โอ้โห
ของ Honda เลย แม็กจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็จะมีเขาเค่ลือบสี
ใช
Hyper นี่
แน่ใช่ไหมสวยมาก
นะ โดดเด่น นะตัวนี้แล้วเนี่ยชุดแต่งรอบคันเลยน้องนุ้ยเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยสีขาวจะเป็นขาวมุกนะคะตัวนี้
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ ให้ดูประตูก่อนนะ แต่ให้ดูรอบๆนิดนึงเนาะสีเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ ยังไม่ได้มีเก็บสียังไม่ได้มีบิ้วเนาะภายในหนูยังไม่ได้บิ้วอะไรนะคะ ตัวโลโก้ Freed เขายังอยู่ที่เดิม ยังไม่ได้มีการแกะก็คือแสดงว่าเอาให้รู้ๆเลยว่ายังไม่ได้มีการเก็บสี
ค่ะ
เนาะเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะจ๊ะ ตัวนี้นะเบาะนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะ3แถว คือสามารถนั่งได้ทั้งครอบครัวจริงๆ เบาะ2ข้างนี้สามารถปรับได้นะคะ นี่เดี๋ยวพี่เต๋าพับให้ดูเนาะ ตัวนี้นะคะพับได้เลยใครไม่ใช้งาน ด้านหลังนี้ถ้าใครบ้านใครไม่มีเด็กเนาะหรือว่าใครค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะพี่เต๋าตัวนี้สามารถพับเบาะเก็บได้
ก็เกี่ยว
พับเบาะเก็บด้านหลังนะคะ ตัวแถวที่ 3 ลูกค้าสามารถใส่ของไปขาย หรือว่าจะใส่ของเวลาเดินทางนะพี่เต๋าเนาะต้องการพื้นที่เยอะๆก็ใส่กระเป๋าเดินทางหรือใส่อะไรก็ได้สัมภาระตรงนี้เป็นห้องสัมภาระได้เลย
ค่ะ ค่ะมาดูตรงนี้นะคะรถอย่างที่น้องนุ้ยบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าที่เราซื้อรถเราต้องตรวจสอบเยอะมากกว่าลูก่ค้าอีกนะคะเห็นไหมว่ารอยอาร์คนะคะยังอยู่ครบนะคะนี่รอยอาร์คซ้ายขวานะคะ
ใช ถูกต้องเลย
นี่นะคะอันนี้คือเดิมรถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยแม้แต่นิดเดียวเลย
ใช่ค่ะถูกต้องเลยรอยอาร์ครอยน็อตโช้คอัพเขานะคะยังใช้งานได้ดีจริงๆนะเป็นโช้คอัพเดิมของตัว
นะ
Honda นะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะต้องบอกก่อนนะภายในเนี่ยเขาเห็นไหม คือมัน VIP ยังไงมันเหมือน เด็กเนี่ยค่ะสามารถเดินตรงกลางได้เข้าออกได้จนทะลุไปถึงคนขับเลยนะสะดวกสบายจริงๆค่ะใครนะคะกำลังมองหาเนาะ Honda Freed เครื่อง 1,500 ตัว E นะคะปี 2012 ราคาพิเศษไปเลย 649,000 บาท ผ่อนประมาณเท่าไหร่คะพี่เต๋า
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทน้องนุ้ย
โอ้โห คุณได้รถครอบครัว คุณได้รถประหยัดน้ำมัน คุณได้แบรนด์หลักคือ Honda
ค่ะ
ผ่อนแค่ 8,500 นุ้ยบอกเลยค่ะว่ารีบนะ ต้องรีบเลยอ่ะไปดูข้างในกัน
ก็จริงๆประตูสามารถเปิดได้จากรีโมทนะคะน้องนุ้ย
ใช่ค่ะพี่เต๋า
อ่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าให้ match กับสีขาวภายนอกเนาะเป็นเบาะใหญ่นะคะ2ตัวข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนั่งได้ถึง4คนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึง ให้ดูตั้งแต่แผงประตู
ค่ะ
ก็เป็น two-tone นะพี่เต๋าสีเทากับเบจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสีเทากับสีดำ
ใช่ค่ะ
นะคะ ดู ถ้าใครยังไม่เคยเห็น
คือถ้าเป็น Honda Freed เนี่ยข้างในเขาจะตกแต่งเหมือนยุโรปแนวยุโรปเห็นไหมพี่น้องนุ้ย
ถูกพี่เต๋าสวยมากๆเลยนะนุ้ยบอกเลยเนี่ย
นะ ดูคอนโซลเขาไม่เหมือนใครเลยนะ
ตัวนี้ ใช่เห็นไหมคะ จริงๆสามารถเขียนเอกสารได้เลยนะตรงนี้
ค่ะ
วางเอกสารเขียนได้เลยนะ
ทำงาน เนาะแล้วก็แอร์ก็จะอยู่ตรงนี้แอร์อยู่ตรงคอนโซลข้างล่างเป็นแอร์ออโต้
นี่ค่ะ เป็นดิจิตอลถูกต้องเป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมบอกอุณหภูมิ
จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมินะไม่ได้ปรับเป็นแบบหมุนนะคะตัวนี้วิทยุเดิมของโรงงานเลยนะพี่เต๋า
โอเค ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ของเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่ามันมีกรอบของมันอยู่แล้วลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนอะไรก็ได้
ปกติ Honda เขาจะทำแบบ built-in มาแล้วแกะไม่อ่อกแล้วแกะไม่ได้แต่สำหรับ
ใช
Honda Freed คันนี้นะคะจอแบบนี้นะคะคุณสามารถไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้เลย
ใช่ถูกต้องนะคะ
เนาะ
จะใช้ทัชสกรีนหรืออะไรสามารถทำได้เลยเนาะ
ค่ะที่บังแดดอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะคะเจ้าของเขาใช้ทนุถนอมเนาะดูแลรักษาดีมากเลยป้าน้องนุ้ยเดี๋ยวพาไปดูตรงห้องเครื่อง
อ่ะเนี่ยพี่เต๋าหนูอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ
นะ ไหนดูอ่ะอีกนิดนึง
คือจะบอกว่ากล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้า
เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวให้ช่างภาพเดินไปฝั่งโน้นดีกว่า
มาทางนี้ดีกว่า ถ้าเรานะคะไม่ control การเปิดประตูจะ
แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวให้ช่างภาพเดิน
ไม่ control ประตูนะคะ จากรีโมท เนาะบางทีมันจากรีโมทถูกไหมคะพี่เต๋าเวลาเราเปิดประตูด้านหลังนะ
อ่ะ
แต่ถ้าคนขับอยู่แล้วนะคะ อยากจะเปิดประตู ด้านหลังเน่ค่ะ
ค่ะ
เรามีปุ่มอำนวยความสะดวกฟังก์ชันตรงนี้เลยนะจ๊ะ พอนะคะ ภายในสวยๆ งามๆ เรามาดูห้องเครื่องกันไหมพี่เต๋า
ค่ะ เครื่องเขาก็จะประมาณเล็กๆนะคะเครื่อง4สูบเครื่อง
มา
1,500 ซีซีนะคะ
ค่ะ
เครื่องเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันนะคะ
ใช่
เห็นไหมตัวถัง body สวยแล้วรอยอาร์คอยู่ครบหมดเลย
ครบเลยนะ รอยอาร์ครอยน็อตหรือว่ารอยสีที่แต้มนะคะ จากโรงงานเลยนะ
คันนี้เสร็จแล้วนะคะเรามาแนวอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะบอกว่าสีนี่นะน้องนุ้ยไม่ได้หาง่ายๆนะสีเนี้ยเนาะเป็นสีพิเศษนะ
ดับเครื่องก่อน สำหรับคันนี้นะจ๊ะ Honda CR-V นะคะ เครื่อง 2,000 เนาะ 4 wheel เลยปี 2015 679,000 พัน
79,000 นะคะ คันนี้จัดเต็มนะคะ
เนาะ
ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ใช
2.79 ผ่อนนานสุ่ดได้ 84 เดือน
โอ้โหสูงสุดกันไปเลย84งวดนะจ๊ะ
จ้ะแล้วสีไม่เหมือนใครนะคะ สีนี้คือสเปคเดิมออกศูนย์เลยเป็นสี standard แล้วสีพิเศษ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ สีน้ำตาลแดง แล้วรถคันนี้นะคะ
ตัวนี้
ได้ 4 wheel ได้เครื่อง 2,000 ได้ 4 wheel
ตัวท็อป
ตัวนี้ชุดแต่งเขาก็จะเป็นเนี่ยตรงลิ้นข้างล่างก็จะเป็นไฟเบอร์เป็นสีเงินนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่เต๋าตัดกันเนาะ
แล้วก็นี่ชุดแต่งโครเมียมหมดเลยนะที่มีโครเมียมที่เห็นแบบเป็นสีโครเมียมเนี่ยคือ
นี่
ของ Honda CR-V เขาจะเน้นความหรู
ใช่ค่ะ
นะคะ
สำหรับแม็กค่ะพี่เต๋าแม็กโรงงานเลยนะ
ค่ะ น้องนุ้ยคันนี้นะคะจะเป็นขอบ 17 นะคะตัวน้องนุ้ย่ขอบ
ใช
17ทำไมถึงขอบ 17 เพราะว่ารองรับการ 4 wheel นะรองรับการขับขี่นะคะ
ด้วย
รองรับสมรรถนะ
ใช
นะคะฉะนั้นรถออฟโรดรถ
่
4 wheel นะคะ รถที่ขับสมรรถนะดีนะคะ ไม่ใช่รถเล็กนะ ระบบ พวกยางนะคะ พวกยางหน้ายางอะไรพวกนี้ยางต้องขอบ 17 นะคะ มันจะรองรับการขับขี่ที่ดีเยี่ยม
ใช่ ถูกต้องค่ะเนาะมาดูเรื่อยๆกันเลยในส่วนของกระจกมองข้างเห็นไหมคะก็จะมีไฟเลี้ยวคือเขาแอบแซมมาสวยๆเงี้ยไม่ได้บอกว่าทำเป็นไฟใหญ่หรือว่าอะไรนะอันเนี้ยคือมองข้างๆเราชัดเจนเนาะมาพร้อมด้วยกันศาสตร์แต่งของ CRV เลยนะคะฟิล์มนี่ก็บอกเลยว่าฟิล์มยังใช้ได้ดีอยู่นะตัวฟิล์มของลูกค้าเนาะนี่แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ เนาะ สามารถเปิดปิดประตูได้ทั้งสองด้านคุณจะเข้าทางด้านซ้ายคุณมีกุญแจอยู่ในตัวนะคะไม่ต้องเอากุญแจขึ้นมาไขเนาะสามารถกด keyless กุญแจตรงนี้ได้เลยเนาะมือจับเขาจะเป็นโครเมียมต้องบอกก่อนเลยว่า CRV ปี 15 คันนี้เขาแต่งมาพร้อมกับพวกโครเมียมดูนะมือจับโครเมียม ขอบประตูคิ้วขอบประตูก็เป็นโครเมียมนะคะดูนะความสวยของเขาเห็นไหมไฟท้ายเขานี่ค่ะเห็นไหมชัดเจนถ้าเปรียบเทียบกับตัว CRV ตัวเก่าไฟท้ายจะคนละหน้าตากันเลยนะแต่ว่าคันนี้เห็นไหมคะไฟท้ายสวยมีเปิดไฟให้ด้วย นี่ นะคะยาวขึ้นมาถึงนี่เลยตัวนี้สเกิร์ตรอบคันไม่พอมีสปอยเลอร์แต่งเพิ่มความสวยงามขึ้นมานะคะไฟเบรกดวงที่3พร้อม แน่ ไฟเบรกดวงที่3นะคะมาพร้อม กับ เซ็นเซอร์ถอย2จุดพอค่ะตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ นะนี่ค่ะโอ้โหเปิดด้านหลังให้ดูเลย นี่ค่ะ น็อตเดิมรอยอาร์ครอยน็อตทุกอย่างเดิมหมดถาดท้ายพร้อมใครจะใส่กับข้าวใส่ของใส่อะไรที่เลอะเทอะเปื้อนนะคะต้องบอกก่อนว่าคนนี้เขาดูแลดีโดยการที่เขาซื้อถาดรองท้ายมาตรงเนี้ยนะคะเพื่อกันความสกปรกเลอะเทอะเนาะ
ค่ะ
และให้ดูนะนี่ทุกอย่างครบ
จริงๆรถ SUV ต้องมีถาดวางท้ายนะคะ
นี่
เพื่อป้องกัน
เครื่องมือแม่แรงนะคะล้ออะไหล่นะยังใช้งานได้ดีแล้วก็มีทุกอย่างครบค่ะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าความฮาหลูฮาหลาของเขาพี่เต๋า
ค่ะคันนี้จะเป็น keyless smart นะคะ Engine Start นะคะ
ใช่
จะเป็นกุญแจนะคะ ถือกุญแจไว้ก็กดปุ่มได้เลย นี่จอเป็นจอ touch screen นะคะ
ใช่ค่ะ
ความหรูของเขาหรูจริงๆ น้องนุ้ยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แยกนะคะแอร์ออโต้แอร์แยก ตัวนี้นะคะ 4 wheel จะเป็น 4 wheel แบบออโต้ใช่ไหมคะน้องนุ้ยเป็นแบบ full time นะคะเวลา
ใช่ค่ะพี่ตั๊ด ใช่พี่เต๋าถูกต้อง
เราเหยียบนะคะ ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปรับอัตโนมัติของเขาเองพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction สามารถฟังเพลงปรับ ฟังเพลงบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้
ใช่ค่ะ
นะคะได้หมดนะคะ ภายในจะเป็นสีดำเนาะ
สีดำหรูไงเพิ่มความหรูมาตัดด้วยสีเทา
น้องนุ้ย ความสปอร์ต นี่ตัดด้วยโครเมียม
เมทัลลิกอย่างนี้เลย
สีเทา metallic
นะคะตัดด้วยความสวยงามสปอร์ต
น้องนุ้ยดู
ไหนคะ
นี่ค่ะ ชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยโทรศัพท์2 เครื่อง 3 เครื่อง
อ๋อ โอ้ย เยอะไปอ่ะ
เยอะไป
เยอะไป
นะ คือ องค์ประกอบเขา accessory เขาค่อนข้างเยอะมากเลยคันนี้
เนาะ
เบาะเป็นเบาะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้านะ โอ้โห สะดวกสบายมากนะคะ
ให้ดูด้านหลังนิดนึง
มีแอร์ด้วย
ใช่มันมีแอร์หลัง
ไป เดี๋ยว
ด้านข้างประตูเห็นไหมคะก็คือดีไซน์สปอร์ตคือเป็นสีดำนะคะหนังแล้วก็เบาะเห็นไหมคะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะลูกค้าจะเช็ดจะล้างจะอะไรสะดวกสบายมากๆเลยนี่ค่ะมาพร้อมที่อยากจะให้ดูด้านหลังเนาะมาพร้อมกับแอร์
ค่ะ
คนข้างหลังไม่ต้องบอกว่าร้อน
ค่ะ
ไม่ต้องให้พี่เต๋าเปิดแอร์ให้หน่อยนะคะมาเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
ห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะพี่เต๋า
ไป นี่เห็นไหมคะ สีน้ำตาลแดงข้างในนะคะ สีเดียวกับตัวรถข้างนอกนะ เครื่อง 2,000 ตัวนี้นะคะ เครื่อง 2,000 แล้วตัวนี้จะมี econ ด้วยประหยัดน้ำมันด้วยช่วย
ถูกต้องใช่ค่ะ
save น้ำมัน นะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าเครื่อง 2,000 จะกินน้ำมันนะคะ ตัวนี้เติมน้ำมัน E20 เติมน้ำมัน
E85
E85 แล้วก็มีปุ่ม
ได้หมด
econ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับ